ต่อไปเชิญคุณวัชรพล ตามด้วยคุณ วรรณิวัฒน์ สมบูรณ์นะครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพลโตมรศักดิ์ โคราชชาติพัฒนาผมมีเรื่องที่จะกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ท่านประธานครับ ผมมี ความคิดที่อยากจะนำเสนอแนวคิดที่ผมเองกับผู้นำท้องถิ่นของจังหวัดนครราชสีมา และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเป็นความตั้งใจจริงที่ผมขอชื่นชมก็คือท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ของเรา สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งผ่านมาเป็นระยะเวลาปีเศษ ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนทั้งโลกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวง รัฐบาลพยายามหาช่องทางในการที่ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน และในขณะนี้เช่นกันครับก็มีโครงการเราชนะ ซึ่งจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ประมาณ 31.1 ล้านคน แต่สิ่งหนึ่งที่ทางท้องถิ่นเองครับและผมเองเนี่ยมีแนวคิดที่จะกราบฝาก ไปยังกระทรวงมหาดไทยครับท่านประธานครับ วันนี้ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นในประเทศไทยเนี่ยมีเงินสะสมประมาณ 4-5 แสนล้านถึง6 แสนล้านและในขณะเดียวกันก็มีเงินทุนสะสม ซึ่งเงินเหล่านี้นี่โดยปกติก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย ก็อยากที่จะเห็นการใช้เงินตัวนี้ให้เกิดประโยชน์ในช่วงภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น แต่ระเบียบว่าด้วยการใช้จ่ายเงินสะสมเนี่ยมันไปติดขัด ทางท้องถิ่นต่างๆก็ไม่สามารถดำเนินการได้ผมยิ่งอยากจะกล่าวฝากไปถึงรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยครับ ว่าในขณะนี้เงินสะสมเนี่ยซึ่งไม่ต้องกู้เลยเป็นเงินที่ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเราสามารถที่จะนำเงินเหล่านั้นเนี่ยมาก่อให้เกิดประโยชน์ช่วยเหลือในสถานการณ์โควิดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในการนำเงินนั้นเนี่ย มาเป็นค่าจ้างแรงงานให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ดำเนินการช่วยเหลือสนับสนุนในการพัฒนาในพื้นที่สามารถจะก่อให้เกิดประโยชน์ได้ อย่างยกตัวอย่างเช่นในโคราชบ้านผมเนี่ยครับมีเงินสะสมอยู่ประมาณ 17,000 กว่าล้าน 10% ก็ 1,700 ล้านตรงนี้ก็สามารถจะสร้างแรงงานในพื้นที่และก่อให้เกิดประโยชน์จึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับต่อไปเชิญ